เวลาที่เขาขึ้นยานอวกาศนะคะ เขาจะเป็นชุดแบบนี้ นี่ก็คือเป็นอีกเผ่าหนึ่งนะคะ ที่มาติดต่อกับวิกตอเรีย เขาบอกว่าเขามีการประชุมลับกันบ่อยๆ ประชุมลับในที่นี้เขาจะเลือกกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญในหลายสาขาที่แตกต่างกัน แล้วพวกเขาก็จะรวบรวมพวกนักวิทยาศาสตร์พวกนี้เข้าด้วยกัน เช่นอะไรบ้าง นักวิทยาศาสตร์ทางด้านชีววิทยา แล้วก็เข้ามาศึกษานะคะ แล้วผู้เชี่ยวชาญต่างๆ เราพูดถึงทั้งมนุษย์และทั้งเอเลี่ยนเข้ามาศึกษา พวกนี้มีความฉลาดอย่างมาก มนุษย์เรานะคะมีความฉลาดอย่างมาก แล้วพวกเขาจะมอบหมายหน้าที่ให้ นี่คือสิ่งที่เขาทำมา 3 ปีเขาไม่รู้ว่าเขาสัมภาษณ์กันมาเมื่อปีไหนนะคะ เขาไม่ได้บอกว่าปีไหน น่าจะผ่านมาหลายปีแล้วนะคะ กว่าที่เขาจะออกคลิปตรงนี้มาเนาะ พวกเขาเข้ามาดำเนินการกับการเมืองของเรา แล้วคนสัมภาษณ์ก็ถามว่า แล้วทำไมไม่เข้าไปตรงกับที่รัฐบาลเลยล่ะ ไม่ไปหานักการเมืองเลย เขาบอกว่าเขาไปแล้วนะคะ แต่พวกนักการเมืองอะสนใจที่ทำระเบิดทำยังไง อาวุธสร้างยังไง อาวุธอะไรร้ายแรงที่สุด มันไม่ใช่ประเด็นที่เขาต้องการ เขาก็เลยไม่อยากที่จะไปหานักการเมืองแล้ว เขาก็เลยมาโดยตรงมาที่มนุษย์ อย่างเช่นวิกตอเรีย อย่างเช่นเอมิลี่สมิธ แล้วก็คนอื่นๆ อันนี้ก็อาจจะเป็นคำตอบได้หลายๆคนที่เคยถามโค้ชนะคะว่า ถ้ามนุษย์ต่างดาวมีจริง แน่จริงทำไมไม่ไปทำเนียบรัฐบาล ไม่ไปหาพวกนักการเมือง เพราะนักการเมืองเขาไม่สนใจที่พัฒนาโลกพัฒนามนุษย์ค่ะ เขาสนใจผลประโยชน์ทั้งนั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้พวกเอเลี่ยนดีๆนะคะ ก็แบบเหนื่อยใจกับพวกมนุษย์พวกเหล่านั้นค่ะ นี่คือเอเลี่ยนบอกมานะ พวกนักการเมืองสนใจแต่อยากรู้ว่าจะผลิตอาวุธยังไงดี เขาก็เลยเนี่ยเลิกที่จะไปเจรจากับพวกนักการเมืองพวกนี้ ทีนี้โครงการต่างๆเขามีมากมายเลยค่ะ เช่นอะไรบ้าง โครงการที่สำรวจโบราณคดีในโลกของเรา แล้วก็หาแหล่งพลังงานโบราณ เขาใช้คำว่านี้ หาแหล่งพลังงานโบราณที่ถูกทิ้งไว้เมื่อสมัยก่อน หุยนึกถึงพีระมิดปิ๊งขึ้นมาเลยค่ะ คือพวกเขากำลังทำการศึกษาเรื่องภูเขาไฟในโลกของเรา แล้วก็ในนั้นมันมีพลังงานในภูเขาไฟนะคะ แล้วเขาก็กำลังสำรวจ เขาใช้คำว่า bio cache no ไม่ใช่ bio geo cache ขออภัยนะคะ เมื่อกี้พูดผิด คำว่า geo cache มันหมายความว่ามันเป็นเงินสดที่อยู่ในใต้ดิน อันนี้โค้ชไม่เข้าใจค่ะ Geo Cash เพิ่งเคยได้ยินคำนี้ พวกคุณไปค้นหากันต่อนะ มันเป็นเงินที่อยู่ชั้นแบบเอามาจากใต้ดินเนี่ย เฮ้ย คริปโตหรือเปล่าเนี่ย อันนี้โค้ชพูดเองนะคะ โค้ชไม่มั่นใจ อะไรคือ Geo Cash พวกคุณทราบไหมคะ Geo สะกดแบบ GEO แล้วก็ Cash เงินสด นี่คือสิ่งที่มนุษย์ต่างดาวกำลังเข้ามาศึกษาในโลกของเราอยู่ พวกเขาสนใจศึกษาในสมองของเรา ศึกษาว่าในการรับรู้แล้วก็ประสาทเรื่องประสาททางสมองของเรา พวกเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ เข้ามานะคะ ซึ่งคนนี้นะคะ คนนี้ชื่อของเขานะ ชื่อว่าโคนิดะ <laughs> อ่านถูกไหมเนี่ย วิกตอเรียก็เลยตั้งชื่อให้ใหม่ <laughs> ชื่อในโลกมนุษย์ชื่อว่า Cat Stevens โอเค พอจะอ่านได้นะคะ Cat Stevens วิกตอเรียเรียกมนุษย์ต่างดาวตนนี้ว่า Cat นะคะ มนุษย์ต่างดาวตนนี้นะคะ เข้ามาศึกษาเรื่องการทำงานของพฤติกรรมของมนุษย์ แล้วก็มาศึกษาเรื่องของธรรมชาติ เรื่องของการอาศัยของมนุษย์ แล้วก็เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยนะ ยังมีพวกที่เป็น homeless กันอยู่เยอะนะคะ แล้วก็ยังคือเขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมมนุษย์ต้องทำร้ายตัวเองด้วยการกินอาหารที่แย่ๆ ทำไมมนุษย์ถึงกินอาหารที่แย่ๆแล้วทำร้ายตัวเอง นั่นสินะ ตั้งคำถามกันค่ะ